ผมคิดถึงเวมาก ผมไม่ได้เจอเวมาหลายวันแล้วผมอึดอัดอะ ถ้าตอนนี้ดังว่าเขาอยู่ที่ไทยแล้ว คิดว่าเขาจะทำอะไรเป็นอย่างแรกครับ
ถ้าเป็นเจนนะ ไปหาผัวก่อนเลยค่ะ จะได้เคลียร์ให้รู้เลยว่าจะเอายังไง
จริงนะคะ mission หลักของดังวาดเนี่ย ก็มีเรื่องนี้แหละค่ะ ก็คือเอาตัวธีรกิจกลับไป
ถ้าอย่างนั้น คุณเวต้องนัดธีรกิจให้ได้ก่อนที่ดั่งว่าจะถึงตัวเขาค่ะ
แต่แกก็อยากล่อให้ดั่งวาดออกมาอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ใช่ แต่เรากลัวว่าถ้ามันช้าไปเราจะไม่ได้ใครสักคนเลยนะสิ แล้วถ้าเผื่อเขาไปนัดเจอกันก่อนเคลียร์กันแล้วก็พากันหนีไปอีกรอบนี่คือจบเลยนะ
ผมเหมือนจะคิดอะไรออกแล้วครับ แต่ขอคิดให้รอบคอบก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะโทรหาเวนะ ผมจะทำให้มัน work ให้ได้ครับทุกคน ผมไม่ไหวแล้วอะ ผมคิดถึงเวมาก ผมไม่ได้เจอเวมาหลายวันแล้วผมอึดอัดอะ
บรรเทา ซูมอยู่
<laughs> งั้น พี่รุนรีบไปสืบให้ดีกว่าค่ะ เผื่อว่าจะช่วยอะไรได้ สวัสดีนะคะทุกคน
อ้าวบรรเทา มาได้ไงไหนบอกมีลูกค้าไง
คือ เราเป็นห่วงเธอ เราก็เลย อยากแวะมาเจอนิดนึงก่อนไปเจอลูกค้า แล้ว ร้านนี้ก็ ไม่ค่อยมีใครรู้จักน่าจะไม่อันตราย เวฟังนะ พรุ่งนี้ เรากับคุณพิรุณ จะไป standby แถวๆคอนโดเธอตอน5 โมง คืนนี้เธอก็ กลับไปค้างที่คอนโดก่อนแล้วก็เตรียมทุกอย่างให้พร้อม เราฝากเธออย่างหนึ่ง ตอนที่เธอถึงคอนโดแล้วมันจะมีกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งอยู่ที่ห้องนั่งเล่น ตอนนี้มันเอียงอยู่ เธอลองบิดเข้าหาประตู ทีเนี้ยก็จะเห็นตั้งแต่ทางเข้าเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเค
ได้
คือ เราต้องไปทำงานแล้วเว งั้น ถ้าเราทำงานเสร็จแล้วอะ เราจะรีบโทรหาเลยนะ ไปก่อนนะ
อืม
เว
อาจไม่ใช่คนที่เธอฝันจะได้เจอ ไม่ใช่คนสำคัญแต่ฉันพร้อมรอเธอตรงนี้อยู่ข้างกัน
เราเป็นห่วงเธอนะเว
วันที่เธอเศร้าใจ
ระวังตัวด้วยนะ
หากชีวิตของเธอทุกอย่างตรงนั้นดูเหมือนไม่เป็นอย่างใจ
ขอบใจมากนะ ขอบใจมากจริงๆ
บอกฉันได้เลยถ้าเธอต้องการ ฉันนั้นไม่ใช่ใครคนนั้นที่เธออยากรัก
ไม่ได้เจอหลายวันเลยอะ
แต่ฉันพร้อมจะเป็นที่พักถ้าเธอทุกข์ใจช่วยเปิดใจ
คิดถึงเหมือนกันนะ
เธอให้ฉันเข้าไปดูแลให้ใจเธอได้ระบาย
งั้น เราไปก่อนนะ
ร้องไห้กับฉันจนกว่าเธอจะหาย เธอไม่ต้องกลัวในความหวังดีเพราะฉันก็มีแค่ความหวังเดียวคือหวังให้เธอนั้นหายดี ให้ฉันเป็นคนที่อยู่ข้างเธอก็พอ ช่วยเปิ
ละครรักร้ายดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป
ดใจ เธอให้ฉันเข้าไป
oneD ที่เดียว
ดูแลให้ใจเธอได้ระบาย ร้องไห้กับฉันจนกว่าเธอจะหาย เธอไม่ต้องกลัวในความหวังดีเพราะฉันก็มีแค่ความหวังเดียวคือหวังให้เธอนั้นหายดี แค่ได้